สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะเดี๋ยววันนี้บาสจะมาดูนี่เลย HONDA JAZZ 1.5 ตัว S นะในราคาแค่ 400,000 กว่าบาทนะปี 2019 รถคันนี้นะระยะการใช้งานไม่ถึงแสนมาดูเป็นไงสวยๆแบบนี้ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนคันนี้มามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ และไม่ธรรมดาคันนี้ลูกค้าเวลาไลฟ์สดกดจงกดใจกดแชร์มาแต่งแม็กรอเลยครับผมนี่เป็นไงแต่งแม็กรอแบบนี้กระจกมองข้างนะ เทาตัดดำแบบนี้นะครับอยากได้ไหมก่อนจบมาดูด้านในก่อน รถกว้างเป็นไงพวงมาลัยเดิมๆคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนี่มาพร้อมด้วยเบาะหนัง เย็บด้วยด้ายสีแดงโอ้โหคันนี้นี่ครับผมเป็นไงมีระบบ eco ประหยัดน้ำมันมากๆเติมน้ำมันแบรนด์เดียวนะเติมน้ำมันแค่แบรนด์เดียวขับรถเหนือลงใต้ได้เลยแค่แบรนด์เดียวนะย้ำแต่ถ้าอยากได้คันนี้ ประหยัดน้ำมันแบบนี้โทรมา 091-539-9888 เดี๋ยวบ้าจัดให้